แพทย์ธเรศ กรัศนัยรวิวงศ์ อธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพได้กล่าวถึงกรณีได้รับข้อมูลโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งโฆษณาเชิญชวนให้ประชาชนนี่แหละคุณ
ครับ
ลงทะเบียนรับยาฟาวิพิราเวียฟรี
มีด้วยเหรอ
มี
โอ้
เขาลงโฆษณาเลย
ครับ
ทีนี้อธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพคุณหมอธเรศ กรัศนัยรวิวงศ์ก็บอกว่าเป็นการกระทำสุ่มเสี่ยงที่จะเกิดอันตรายเนื่องจากการจ่ายยาฟาวิพิราเวียเนี่ยต้องผ่านดุลยพินิจของแพทย์เพื่อป้องกันผลกระทบต่อสุขภาพของผู้ใช้ยา กรมสนับสนุนบริการสุขภาพจึงสั่งการให้พนักงานเจ้าหน้าที่ของกองกฎหมายเนี่ยไปตรวจสอบข้อเท็จจริงซิ ก็พบว่าเป็นโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งย่านบางปะกอกโฆษณาว่าแจกยาฟาวิพิราเวียผ่านเว็บไซต์โดยให้ผู้รับบริการเนี่ยสแกน
ครับ
QR Code ส่งประวัติการป่วยโควิด -19 ให้โรงพยาบาลแห่งนั้นเนี่ยได้รับรู้รับทราบ ก็จะได้รับยาฟาวิพิราเวียภายใน 48 ชั่วโมงฟรีไปเลย นี่เป็นการโฆษณาของโรงพยาบาลแห่งนั้นนะ แล้วก็มีการดำเนินการจริงด้วย
ครับ
โดยไม่ได้มีการขออนุมัติจากกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ แล้วก็มีโฆษณาอื่นๆของโรงพยาบาลแห่งนี้ที่เข้าข่ายว่าโอ้อวดเกินจริง
อืม
จึงได้มีหนังสือคำสั่งให้ระงับการโฆษณาดังกล่าวและก็เรียกตัวผู้เกี่ยวข้องนี่มารับทราบการกระทำความผิดตามพระราชบัญญัติสถานพยาบาลพุทธศักราช 2541 ในเรื่องของการโฆษณาผิดฐานเป็นสถานพยาบาลกระทำการเผยแพร่โฆษณาหรือประกาศโดยไม่ได้ขออนุมัติ และได้รับอนุมัติจากผู้อนุญาต ก็ต้องระวังโทษปรับไม่เกิน 20,000 บาทแล้วก็ให้ปรับอีกวันละ 10,000 บาทเลยนะ
นี่ผิดกฎหมาย
ผิดกฎหมาย
ครับ
จนกว่าจะระงับการโฆษณา ถ้าไม่หยุดโฆษณาจะโฆษณาต่อเชิญแต่จ่ายวันละหมื่น
วันละ 10,000
เอาดิ
อืม
ถ้าอย่างนั้นก็ได้โฆษณาไปสิจ่ายวันละหมื่นนะ
ครับ
และฐานเป็นสถานพยาบาลกระทำการโฆษณาหรือประกาศเข้าข่ายอันเป็นเท็จโอ้อวดเกินจริง ก็ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน1 ปีหรือปรับไม่เกิน 20,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ แล้วก็ให้ปรับอีกวันละไม่เกิน 10,000 บาทอีกจนกว่าจะระงับการโฆษณานี่แหละฮะ
อืม
นอกจากนี้แล้วยังถือเป็นการกระทำผิดพระราชบัญญัติยาด้วยปีพุทธศักราช 2510 ซึ่ง ไม่อนุญาตให้มีการโฆษณายาฟาวิพิราเวียอีกด้วย
ครับ
นะฮะ ยาฟาวิพิราเวียนี่ถือเป็นยาสำคัญเลยที่ใช้ในการรักษาผู้ป่วยที่ติดเชื้อไวรัสโรคโควิด -19 แล้วเป็นยาควบคุมไม่ใช่ควบคุมธรรมดานะ
อืม
ควบคุมพิเศษ เข้าใจนะ
ครับ
ควบคุมพิเศษมันต้องเข้มและเคร่งครัดกว่าควบคุมธรรมดาเข้าไปอีก ที่ไม่ใช่ว่าจ่ายให้ผู้ป่วยทุกราย ใครป่วยก็จ่ายได้ไม่ใช่ แต่ต้องขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของหมอของแพทย์ ไม่ใช่ใครมาก็จ่ายหมดนะฮะเพราะหากใช้ไม่ระวังเนี่ยอาจส่งผลร้ายต่อสุขภาพ แล้วก็ห้ามมีข้อห้ามแล้วก็มีข้อห้ามนะฮะ
ครับ
และห้ามใช้โดยเฉพาะหญิงตั้งครรภ์นี่ห้ามใช้เลย
อืมอันตรายมาก
เขาเกรงว่าไปกระทบต่อลูกและเด็กในท้อง
ครับ
ซึ่งแน่นอนครับนี่คือเยาวชนที่เขาจะดูแลและเราจะต้องส่งต่อแผ่นดินนี้ให้กับเด็กที่อยู่ในท้องของมารดาแต่ละคนแต่ละคน
อืม
ถ้าเอายาฟาวิพิราเวียเข้าไปเท่ากับคุณทำลายอนาคตของชาติเลยนะ
ครับ
อย่างนี้ไม่ได้นะฮะอย่างนี้ไม่ได้นะฮะ ซึ่งช่วงไตรมาสแรกยาฟาวิพิราเวียอาจส่งผลกระทบต่อพัฒนาการของเด็กในท้องในครรภ์ไง
อืม
รวมถึงกรณีกลุ่มผู้ป่วยที่มีปัญหาเกี่ยวกับตับนี่ห้ามเลย
ครับ
ใครที่มีปัญหาตับอยู่แล้วอย่าเลยอย่ายุ่งเลยให้หมอตรวจก่อน แล้วหมอจะสั่งจ่ายในปริมาณที่เหมาะสมถ้าจำเป็นต้องทาน
ครับ
นะฮะถ้าทานถ้าเขาเรียกว่าอะไรถ้าทานเองนี่คนก็จะทานนะเฮ้ยมันหาย ทานใหญ่เลย ลืมไปพอสุดท้ายตับพัง
ครับ
ทีนี้ตายอย่างเดียวเลยนะ
อืม
นี่การใช้ยาตัวนี้จะทำให้ตับนี่ทำงานหนักขึ้นไง
ครับ
จึงแนะนำผู้ป่วยนะครับว่า ควรรับการวินิจฉัยและประเมินจากหมอก่อนเพื่อการรักษาและรับยาฟาวิพิราเวียที่เหมาะสมตามอาการ ไม่ควรจัดหาหรือซื้อยาฟาวิพิราเวียมาใช้เองโดยเด็ดขาด
ครับ
ไม่ว่าแต่ผมเชื่อตามร้านที่เภสัชกรถูกต้องมีตราอย.มีเภสัชกรที่เขาจดทะเบียนตามกฎหมายถูกต้องเนี่ยเขาไม่ขายให้หรอกถ้า ไม่มีใบสั่งแพทย์มา และส่วนใหญ่ที่มันสั่งมาสั่งกันทางไหนรู้ไหมฮะ
ทางไหน
ทางเน็ตนี่แหละ
อา
แล้วไม่รู้มันแหล่งมาจากไหน
ครับ
แล้วดีไม่ดีเป็นยาฟาวิพิราเวียปลอมเอาทีนี้ตับก็หนักสารเคมีก็ปลอมเข้าไปอีก
ครับ
หนักเป็น 2-3 เท่าอีก
ครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องยาเรื่องสุขภาพนะฮะอย่าทานมั่วตัวเด็ดขาดแล้วอย่าสั่งทางออนไลน์มั่วตัวนะ
ครับ
ไม่ได้เลยนะครับ